เออถ่ายรูปอย่างเดียวพอ
ดีจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จัดการดิ
เออหนูเองได้
เอา
อ่ะหนูจดเดี๋ยวจดอ่ะ
ยี่สิบหกโล
อ่ะอ่ะเอาเขียน เองจดจดเลย
รับเศษผ้า
ยี่สิบหกโล
จดให้จดให้ ทำคลิปยังไงลงคลิป
YouTube
เออใครสั่งซื้อสั่งอะไรตามคลิปอยู่นะเออ
อืม
เออ
มาเอาเศษผ้าวันนี้มาอยุธยา อันนี้อยุธยาเลยป่ะยาย
วิทยาตำบลปากจันอำเภอนครหลวง
ครับ
เดี๋ยวถึงค่ะ
หาไปใช้ก่อน เห็นไหม
อันนี้ได้แล้วได้แล้วเอามาปล่อย ถุงมันลื่นไง
ให้ มนุษย์เขียวตัวน้อยเป็นคนยก
อ่ะ
เท่าไหร่ตัวต่อเนาะ
อันนี้ยี่สิบห้าโล
มีบัวต่อนะ
นี่
จ้า
โอเค
ทำมา
ถือเดี๋ยวยกไปให้ ยี่สิบห้า
แล้วเราไปมีลูกน้องเย็บไหม
ทำเอง
ทำเองเลยนะ
หนูเองเลี้ยงเองทำเอง
แล้วก็ส่ง
ส่งแถวมหาชัยนั่นแหละ
อ่า
มีพ่อค้าอยู่
ก็ร้านค้าร้านเขียงอะไรนะ
ไม่ไม่เป็นร้านพ่อค้าคนกลาง
อืม
รับแบบเท่าไหร่เอาหมด
เออ ก็ดีเนาะได้ราคาดีไหม
ก็ พูดยี่สิบบาท
โลละอ่ะนะต่อกำไรแล้วเนาะ
อ่าหนูมาซื้อเก้าหนูก็ไปเย็บเสร็จแล้วหนูก็ส่งยี่สิบมันก็ได้โลละสิบบาท
อืม อืม
ทำเองไม่ได้จ้างใคร
ก็ดีเป็นเป็นธุรกิจครัวเรือนดี
ใช่
เนี่ยมันไปไกลๆก็ยังเป็นห่วงมันการขับรถขับรถเวลาสายตาก็ไม่ค่อยดีใช่ไหมน้องชายอ่ะ
อืม
ไปไกลไประยองไปพิษณุโลกไปอะไร
หนูคั้นเองดีกว่า
เอาถุงไหน
ฮะ
เอาถุงไหน
นี่นี่ถุงนี้สี
นี่เหรอ
สีเขียวนี่แหละอืม สีเขียวนี่แหละ
ก็ดีนะก็ดูดูกันในเฟซใช่ไหมที่ติดต่อกันเนี่ย
ใช่ดูในไลน์กัน
แต่เราก็ดูแล้วเก่งเหมือนเขาแหละ
อ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ผ้ามันน้อยนะ
เออ
ยายดูกิโลนะ
เอาเถอะนะ
ดูซะ
เท่าไหร่
ยี่สิบ
ยี่สิบ
ยี่สิบโอเค
อ่า เดี๋ยวค่อยยกไปทีเดียว ต้องเรียง
อ่ะ
ยี่สิบ
จะถุงไหน
เอา นี่ ถุงบนแล้วปะ ดูดิหน้าหน้าหน้าผ้าเยอะไหม เพราะว่าเรามีไส้แล้วเออนี่น่าจะมีได้อยู่ได้อยู่
ถ่ายกล้องตรงเลยเดี๋ยวที
ได้อยู่อ่ะ ได้ได้เลี้ยงได้ อืม
อึ๊บ เกินหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เกิน
เท่าไหร่
อ๋อไม่เกิน
เท่าไหร่อ่ะ
เท่าไหร่
สามสิบสอง
สองสอง วันนี้วันที่
เออ
ยี่สามไงหรือยี่สี่
อันนี้เป็นผ้าแบบนี้
ยี่สิบสี่
วันนี้ยี่สี่เหรอ
อืม
เข้ามาใกล้ๆดิ
นี่ อ่ะ
ส่องดูดิ
อ่ะให้หนูถือหน่อยเดี๋ยวหนูดูเอง ดูเอง อันนี้เป็นผ้าผ้าถักเป เป อันนี้ แต่ผ้าขาวเราไม่ใช้อันนี้เป็นผ้า นิ่มอยู่แหละแต่ก็เลี้ยงได้อยู่นะ เลี้ยงได้นะ อันนี้ก็ได้อยู่ แต่ทีนี้มันเป็น
อันนี้ผ้าย่นไหมเหรอ
ผ้านิ่มผ้านิ่ม
แดงๆอ่ะ
เออเนี่ยเป็นผ้าเส้นมัน
ได้ใช่ป่ะ
เป็นเป็นไส้มัน
ไส้เยอะ
เออเดี๋ยวดูอันนี้ก่อน ขอเน้น
ทำหลายเที่ยวยังจ๊ะ มาหลายเที่ยวยัง
เพิ่งเริ่มทำครับทำได้ไม่กี่เดือน
เหรอก็มามามากี่เที่ยวแล้วล่ะ
เอากับเขาเหรอ
อ่า
ซื้อขายกันสามก็เอาจากไปตัวด้วยไง
อ๋อ
อืม
แล้วก็ซื้อทางทางนู้นมั่งทางนี้มั่ง
เอ๊ะที่เคยมาจากที่หาคนยกอ่ะ
ใช่
ที่ป้าไปหาคนยกอะนะไง
เขาไปส่งนะทั้งผ้าห้าวันแรกอ่ะ
เหรออ๋อ อ๋อ
เอาจากตัวหนึ่งแล้วก็ผ้าห้าร้อย
อ่าไปด้วยเออ
ครั้งแรกก็ซื้อไปทั้งจักรด้วยทั้งผ้าด้วย แต่ทีเนี้ยเยอะๆเขาถึงไปส่งแต่ทีเนี้ยเรามาจังหวะเรามาทำงานอะไรเงี้ยเรา
อันนี้ก็ถักไปมือ
แวะมาหน่อยนิดหน่อย
วิ่งไปวิ่งมาได้ได้
อ่ามันเป็นทางผ่าน
อ่า
อันนี้ก็เป็นเส้นอะมันมีเป็นไส้อะแบบเนี้ย
ถุงล่างเนี่ย
อ่าเป็นไส้อะเนาะ
อืม
คือตอนเนี้ยปัญหาคือว่าเศษผ้ารอบที่แล้วเอาเอาของเขาไปอ่ะเป็นเศษมันก็ยังเหลืออยู่
อืมเอานี้แล้วกัน
เราทำงานไม่ได้
มีหน้าผ้าใหญ่หน่อย
เออ
ต้องหาหน้าผ้าไปผสม
มามาหาไปไปไปส่งมันอยู่
อืม
อ่ะไป
ก็เลยก็ต้องมาแบบเนี้ย เอาน้อยแต่ไม่เป็นไรเราคัดได้ให้เราทำงานได้อะ
เห็นเอาเต็มไหมเต็มอย่างหน้ารถ
จะไม่ได้ของเสียเที่ยว อะไรสิบห้าเนาะสิบห้าโล
สิบห้าโล
อืม
เต็มอย่างนั้น
ก็พอเลี้ยงได้ยังไม่ได้จัดที่ไง จะเอาอีกไหมอ่ะมีอีกไหม
ลองดูดิน้ำหนักเท่าไหร่
ให้ให้ยายดูน้ำหนักก่อน
ยี่สิบห้าอันนี้หกยี่ห้า
เจ้าของไม่อยู่ครับ เจ้าของ
ถือไปห้า
ห้า
ไม่อยู่
สิบเลย
ห้าสิบแล้วอีกนี้ยี่สิบเจ็ดสิบนี่สามสิบสอง เป็นร้อยสอง
สิบสี่สิบเป็นห้าสิบ
อ่าเลี้ยงนกเพียบเลย
รวม
วันนี้มา
ร้อยหน่อยๆแล้ว
ฮะ
ร้อยหน่อยๆแล้วพอแล้วเพราะ
พอ
ตัดตัดเศษ
ว่า
พอเดี๋ยวรถใส่ไม่ได้ยายเพราะผมมาบ่อยเดี๋ยวเวลานั้นผมผ่านมาเดี๋ยวคุยกับเขา
โอเคโอเค
แล้วก็เรื่องเงินนี่คือจ่าย
ห้าสิบ
โอนโอน
เดี๋ยวโอนจ่ายให้เขา มาเดี๋ยวหนูโอนให้ได้
โอ้อันนี้มันเป็นนกเขาชวา
ห้าเออเออแน่แน่ เราคำนวณไม่เสร็จแต่ตัดขึ้นตัดลง
นกอะไร โอ้บอลเยอะด้วยนะ
ขอจริงๆใช่ไหม
บอลเยอะ
ไม่บอก
เจ้าของไม่อยู่นะจะได้ขอซื้อบอลไปสักต้น
บวกยี่สิบห้าบวกอีกยี่สิบ
อืม
บวกอีกสามสิบสอง
กระเพาะ บอลขายด้วย
บวกอีก ห้า ร้อยสิบแปดโล
นี่ครับวิถีชาวบทนะครับ
แต่
สิบแปดโล คูณด้วยเก้าบาท คูณคูณคูณ เก้า เก้า เก้าบาทนะ
จะดูออกมันเป็นเลขแปดนี่นะได้นะ
ได้ได้ได้ คูณ เก้าพันหกสิบสองบาท เขียนเลย
นี่ครับเรามาชมบรรยากาศกัน
สอง
มีไก่ด้วย อาจารย์ อาจารย์อาจารย์
สองมาคือจะถ่ายรูปก็เอาไปวิดีโอไม่เอา
สวัสดีชาวโลก
เดี๋ยวเดี๋ยวพันมือก่อนเดี๋ยวมันก็ตกเลขอะไรอ่ะ
ครับ
เลขศูนย์
เลขศูนย์
เดี๋ยวผมต้องจัดสถานที่ก่อน
เขียนเลขศูนย์ทับเลขหนึ่งไปเลยก็ได้ได้ได้ศูนย์ที่หนึ่ง
เอาใหม่เลย
หรือขีดขึ้นไปถึงนี้ หนึ่งศูนย์
ได้ไปประมาณร้อยโลเอาไปทำก่อน
ศูนย์หกสอง
อืมบ้านนี้เข้าใจปลูกต้นไม้นะ
หนึ่งศูนย์หกสองขีดไม้ขีดไม้เอาไหม
อะไรนะ
อ่าหนึ่งศูนย์ หก สองนั่นแหละมามาเดี๋ยวถ่ายรูป
นั่น
เขาบอก แล้วดีนี้ป้าก็เอาไว้หนูไม่เอาหรอก
ชวนชมเพียบ โอ้หัวกะโหลกเชิญชมอ๋อนี่เขาเพาะขายด้วยเนี่ย เหมือนเขาเพาะขายด้วยนะ เต็มเลย
ก็ตกแล้วเขาเอางง
นั่น
ได้ได้ เอาของก่อน
โอเคครับ ทีนี้เราก็ ไป go home กลับบ้านครับ ได้วัตถุดิบมา แล้วก็นำไป ทำงานกันต่อที่บ้านเรา สมุทรสาคร
ดีแล้วทำธุรกิจครัวเรือน
เย็บส่งให้พี่น้อง <laughs> มันเป็นอาชีพพูดง่ายๆว่าอาชีพหลักอยู่ย้ายไม่ต้องเดี๋ยวผมจัดการเองเอาไม่เป็น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เป็นอาชีพหลักครับอาชีพนี้แล้วมีหลายๆอาชีพเสริมๆมั่ง อาชีพเดียวอยู่ยากครับชั่วโมงนี้ เราเจอกันใหม่ครับ เจ็กเต้ยอยากกินกิน อยากนอนนอน ไปเดี๋ยวยกผ้าขึ้นรถก่อน รู้เรื่องร่ำรวยร่ำรวยเงินทองนะครับพี่น้อง
ก็บอก ทำอะไรอะไรทำ